สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป ตรง description add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับจะได้โปรโมชั่นพิเศษในปีใหม่นะครับ จะเป็นครั้งสุดท้ายของอีเวนต์นะครับ ก็คือวันที่ สิบ มกราคมถึง ยี่สิบ มกราคมครับ ยี่สิบ มกราคมเป็นวัน deadline add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการดูดวงเดือนแห่งความรักนะครับ ไม่ได้หมายถึงวาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์ยังไม่แน่ใจว่าจะทำหรือไม่ทำ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งกระแสครับ ถ้าเผื่อมีคนดูเยอะก็จะทำวาเลนไทน์ให้เจาะลึกให้วันนั้น แต่ถ้าเผื่อ คนดูน้อยก็จะดูแค่ เดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวมีการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภตามมาด้วยเนาะก็ติดตามกันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีเพียงแค่สามดวงเท่านั้นนะครับจุดกำเนิดตนุราศีกันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันมีดาวเกียรติกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดในเดือนนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวหรือดาวพุธดวงแรกที่จะย้ายสองรอบในเดือนนี้ด้วยนะครับก็คือดาวพุธเนี่ยย้ายดวงแรกรอบแรกเข้าสู่ราศีกุมวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกแปดนะครับดาวพุธเนี่ยโคจรจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมวันที่ห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหมก็ดาวพุธไปเจอกับดาวเสาร์นะครับอาทิตย์ยังไม่มานะพุธเจอกับเสาร์อยู่ในเรือนอริ พุธตกอริเนี่ยตามจริงอ่ะมันไม่ได้เสียขนาดนั้นนะครับแต่แค่ให้ระวังเรื่องของ ปากหมายถึงคำพูดการสื่อสารการกินนะครับอันดับแรกเลยการกินพุธเนี่ยแปลว่าปากดังนั้นอยู่ในเรือนอริ ปากกินอะไรก็จะนำโทษภัยมาสู่ตัวหมายความว่า ระวังกินของผิดสำแดงระวังกินอะไรท้องเสียอย่างเงี้ยครับ อะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะครับแล้วก็ อะไรอะ พุธแปลว่าการสื่อสาร ระวังคำพูดระวังการสื่อสารระวังการเจรจาการเข้าสังคมก็ยังต้องวางตัวให้ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอกสารเวลาจะเซ็นอะไรระวังเพราะว่าอาจจะเกิดคดีความอริเนี่ยมันหมายถึงอุปสรรคหนี้สินโรคภัยไข้เจ็บคดีความนะครับดังนั้นเนี่ยพุธตกอริก็คือคดีความเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังไว้เยอะๆแต่โชคดีที่มันกุมกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่วางแผนเรียกว่าวางโครงการระยะยาวดังนั้นเนี่ยแต่ดาวพุธมันตกอริมันก็หมายถึงว่าเรามีสติแต่เราไม่ได้ใช้มันอะอย่างเช่น เราแขวนพระเครื่อง แต่คือพระเครื่องนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยแต่เราอ่ะเป็นคนชั่ว ถามว่า มันจะได้ผลไหมครับเออ ของที่ดีอยู่กับคนที่ดีก็จะมีประโยชน์ของที่ดีอยู่กับคนชั่วก็ไม่มีประโยชน์มันก็ไม่ต่างอะไรกับของที่ระเกะระกะห้อยคอเท่านั้นเองนะครับเหมือนกับหินเนี่ย หินมงคลเนี่ย บางคนเนี่ยถามว่าเออหินหินถ้าเชื่อมั่นในหินเหมือนผมอะเชื่อมั่นในหินว่าหินไม่มีพลัง มันก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะมี มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมีความเป็นมงคลเกิดขึ้นเพราะเราเชื่อในสิ่งนั้นแต่ถ้าเราไม่เชื่อเราห้อยมันไปก็ไม่ต่างอะไรกับหินที่ถ่วงแขนเราเท่านั้นแหละครับเออที่มันหนักแขนเราเท่านั้นแหละดังนั้นเนี่ยใครเชื่อก็พกใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องพกก็แค่นั้นเองก็แค่นั้นเองนะครับ เหมือนกับว่าเราใส่เสื้อตัวนี้ไม่สวยเราจะใส่มันทำไมถูกไหมครับก็ใส่เสื้อที่มันสวยที่มันเข้ากับเราสิก็แค่นั้นเองอันนี้คือแบบจิตวิทยาง่ายๆเอ่อแบบเป็นวิทยาศาสตร์ง่ายๆ เออมันอยู่ที่ความพึงพอใจเลยไม่ได้หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงหลักความเชื่ออะไรนะเราพูดถึงความจริงว่าเออถ้ามันใส่แล้วสวยอย่างน้อยก็คือสวยมันก็ไม่หนักข้อมือเราปกติถูกไหมครับมันก็อาจจะหนักแหละแต่ว่ามันก็ทำให้เราสวยเออก็ยังพอทนแต่ว่าถ้าใส่ด้วยไม่เชื่อด้วยสวยก็ไม่สวยใส่ทำไมอ่ะถูกปะอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละดังนั้นเนี่ย ดาวพุธ มันเป็นดาวแห่งสติแต่ไม่มีสติมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ มันมันมีประโยชน์แต่มันไม่ได้อยู่ในจุดที่มัน จะได้ผลในตรงนั้นน่ะเออมันก็นั่นแหละก็ระวังด้วยนะครับดาวพุธตกอริดันกลายเป็นข้อเสียไปเลยคือปากหาเรื่องปากมีปัญหาพูดจาแล้วมีปัญหาชวนทะเลาะชวนวิวาทและเกิดคดีความตามมาฟ้องร้องกันอย่างเงี้ยครับ อะไรแบบเนี้ยทำนองเนี้ยจึงต้องพึงระวังแทนที่มีของดีกับตัวกับใช้ไม่เป็นสุดท้ายมันก็คือ ดาบสองคมที่มาทิ่มแทงเราเองอะไรประมาณเนี้ยครับ เนาะก็ก็พึงระวังไว้ตรงนี้แต่ดาวพุธในเดือนอรินี้ไปบรอดเอาตัวรอดได้เพราะน้ำ พุธเป็นธาตุน้ำไหลลื่นเอาตัวรอดได้นะครับอยู่ภาชนะไหนปรับตัวได้หมดนี่คือข้อดีดังนั้นเนี่ยเข้าใจดาวพุธให้ถูกต้องแล้วเราใช้ให้มันถูกเหมือนกับเรา มีความสามารถใช้ถูกเรื่องอ่ะไม่ใช่มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนาะเพราะเราไม่รู้จะหยิบอันไหนมาใช้เออมันมีของดีแหละแต่ใช้ไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์นั่นแหละระวังนะครับทีนี้ดาวพุธอยู่ในเรือนกุมเนี่ยไม่มีข้อดีหรอมีพุธอยู่ในเรือนกุมเขาบอกผมรู้ว่ามันไม่เสีย ดาวพุธอยู่ในเรือนราหูเนี่ยมันหมายถึงการรู้รอบการมองอะไรรอบคอบมองอะไรรัดกุมมองอะไรมองอีกด้านหนึ่งเห็น ราหูเนี่ยคือเงาหมายความว่ามองเห็นแม้กระทั่งเงาหมายความว่า คือเหมือนกับพุธที่เซนซิทีฟอะคนกันเนี่ยเป็นคนที่เป็นดาวพุธเนาะมันหมายถึงการเซนซิทีฟหมายความว่า เขาเรียกว่า อายตนะเปิดหมดเลยเป็นคนที่ไวนะครับว่องไวทำอะไรว่องไวเรียนรู้ไวเข้าใจไวนะครับดังนั้นนี่คือข้อดีของดาวพุธเมื่อมันอยู่ในเรือนราหูก็รู้ไวไงเข้าใจรู้ทันลูกเล่ห์ลูกชนของคนนี่คือข้อดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือไปหลอกชาวบ้านเขานั่นแหละเพราะว่ามีลูกเล่ห์ลูกชนมากเกินไปนี่เป็นข้อเสียเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกว่าใครจะไปไปทำนะผมแค่บอกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ใครอยู่ใกล้ดีก็เป็นดีพุธเนี่ยอยู่ใกล้ดีเป็นดีอยู่ใกล้พระเป็นพระอยู่ใกล้โจรเป็นโจร พุธเนี่ยมันขี้เลียนแบบมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่ก๊อปปี้เก่ง ดาวที่ก๊อปปี้เก่งคือดาวพุธไม่ใช่ราหูนะครับไม่ใช่ดาวที่หมายถึงการแบบคือพุธเนี่ยมันเป็นเมกับการที่หมายถึงการขโมยด้วยมันหมายถึงว่า เอ่อ มันมันมีตำนานของทางกรีกนะครับกรีกโรมันเนี่ยมันจะมีตำนานของอ่าเขาเรียกว่าเมอร์คิวรีเนี่ยไปแอบขโมยแม่นะกลับมาจากยักษ์ไซคลอปนะครับดังนั้นเนี่ยอ่าไปขอบกำลำนำด้วยกัน อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เหมือนกับเป่าขลุ่ยอะไรสักอย่างหนึ่งเป่าปีเป่าขลุ่ยสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วให้ยักษ์หลับก็เลยขโมยแม่ออกมาเนี่ยก็คือการขโมยเหมือนกันหรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันดังนั้นเนี่ยใช้ให้ถูกทางนะครับมันหมายถึงการค้าแต่ไม่ได้หมายถึงการคดโกงนะครับดาวพุธเนี่ยโชคดีที่ถ้ามันไปอยู่เรือนราหูมันคือโกงแต่ถ้าเผื่อมันอยู่พุธปกติเนี่ยมันคือการค้าเข้าใจไหมครับคือกลยุทธ์ปกติดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยแยกให้ออกว่าพุธกับราหูไม่เหมือนกันทีนี้ ดาวพุธมาจากเจริญกัมมะกับเจริญตนุตนุอริก็คือตัวเองเนี่ยสร้างปัญหานั้นขึ้นมาเองก็วางแผนไว้นะครับจะได้ไม่ไม่เกิดเรื่องเกิดราวหรือเกิดเรื่องก็แก้ทันน่ะแล้วกัมมะยังอริด้วยก็หมายถึงปัญหาเรื่องการงานเรื่องอุปสรรคติดขัดนะครับดาวอังคารยิ่งมาถอยด้วยแล้วถอยอยู่ในเดือนกัมมะอีกต่างหากเนี่ยดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงการงานติดขัดล่าช้านะครับทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดไปหมดนะครับเพราะว่ามาจากเรือนมรณะที่มาถึงความรำคาญด้วย เดินทางบ่อยอยู่เรื่อยนะครับเพราะสาชาก็ไปกัมมะกัมมะก็ถอยหลังอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเป็นถอยหลังในเดือนกัมมะนั่นแหละการงานติดขัดล่าช้าเดินทางบ่อยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวออกเดี๋ยวเดินทางอยู่อย่างนั้นนะนะครับแล้วมันอาริก็คือความยุ่งยากนั่นเองนะครับ มันก็คือเรื่องติดขัดนะพูดง่ายๆเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการติดขัดของคนกันเลยนะครับก็ไม่ได้ร้ายแต่ก็ยุ่งยากวุ่นวาย ยุ่งเหยิงประมาณนั้นนะครับ อาทิตย์มาจากเรือนวินาศเข้าเรือนอริสิบสามกุมภาพันธ์หกแปดไม่ดีนะ อริวินาศดีแต่วินาศอริไม่ดีวินาศอริเนี่ยหมายถึงความลับ ความซับซ้อนความ ละเลย การไม่รอบคอบการไม่วางแผนไปตกเรือนอริเกิดปัญหาดังนั้นจึงหมายความว่าเนี่ยดาวพุธกับดาวเสาร์มันหมายถึงดาววางโครงการการ วางแผนวางแผนสิมันจะได้ไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาแก้ทันแก้ได้โอเคนะมันตัวแก้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าดาวพุธตกอริมันก็คือการที่ ต่อให้มีชาวปัญญาแต่ก็ใช้ไม่เป็นหรือไม่อยากใช้มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่จะโดน คือหมายว่า ซวยไปด้วยทั้งที่ตัวเองก็แบบมีของดีอยู่กับตัวแต่ใช้ไม่เป็นนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ดาวพุธดวงสุดท้ายย้ายรอบสองนะครับ ดวงที่สามในเดือนนี้ดวงสุดท้ายเนี่ยราศีมีนเนาะดาวพุธเป็นประและเป็นนิจวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดย้ายอีกรอบหนึ่งเข้าสู่ราศีมีนภพปัตตนิเป็นประกับ นิจหมายถึงอยู่ตรงข้ามกับราศีเกิดไม่เข้มแข็งไม่มั่นคงและดันไปเกาะกลุ่มกับดาวคู่ศัตรูและคู่ธาตุด้วยเอางี้ ดูทีละคู่พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำคู่ธาตุน้ำเนี่ยหมายถึงพระเคราะห์คู่ศิลปะและโรแมนติกอยู่ในเรือนธาตุน้ำเนี่ยโอ้โหพลังงานมัน และปัตตานีเนี่ยแปลว่าคู่ของนั่นนั่นจึงหมายความว่า มันโรแมนติกมากอ่ะคนกันเนี่ยจะโรแมนติกมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้หมายความว่ารอบเนี่ยปีเนี้ยมันจะโรแมนติกคุณจะรู้สึกว่าแบบ หลงไหลคลั่งไคล้กับคู่แล้วก็ราหูมันคือความลุ่มหลงดังนั้นอยู่ในเรือนคู่จึงหลงคู่แล้วก็ด้วยเสน่ห์ของคู่นี่ล้นเหลือเลยคือคุณจะได้คู่ที่แบบมีเสน่ห์คุณจะได้เจอคนที่เสน่ห์แรงคนที่แบบคุณต้องยอมอ่ะเออคือแบบแล้วดาวพุธเป็นปลาไงยอมนะครับเป็นนิดเนี่ยอ่อนกำลังเนี่ยเออฉันยอมทุกอย่างฉันคือแบบคุณจะได้คนที่ถูกใจคุณได้เจอคนที่ถูกใจคุณที่จะได้เจอสิ่งที่มันโดนใจคุณทั้งหมดแต่ ปุตตะอริ มันไม่สมหวัง นะครับมันหลอกเราเท่านั้นมันดูภาพลักษณ์ดูดีแต่ข้างในนิสัยไม่ได้เรื่องเลยนะครับหรือจะคบยาวๆเนี่ยไม่ได้คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อเท่ smart ดูดีแต่ไม่มีความจริงใจเพลย์บอยอย่างพูดง่ายๆเพลย์บอยเพราะว่ามีราหูกุมด้วยก็คือหลงไหลพวกที่ประเภทสร้างความหลงไหลได้คือพวกเพลย์บอยนะครับคือผู้หญิงเนี่ยจะละลายหมดเลยเวลาเวลาเจอผู้ชายเพลย์บอยเนี่ยเพราะว่ามันปากหวานเพราะมันเอาใจเก่งเพราะมันเข้าใจผู้หญิงไงก็คือเพย์บอยนะครับส่วนผู้หญิงเองเนี่ยก็ผู้หญิงหลั่นล้าครับประมาณนั้นน่ะก็คือพูดง่ายๆว่าฉันก็เล่นก็เที่ยวไปวันๆฉันไม่สนใจหรอกฉันจะไม่คีบความสัมพันธ์ใดๆหรือถ้าจะมีคีบความสัมพันธ์ดันเป็นมือที่สามดันซะงั้นอย่างเงี้ยครับดังเพราะอะไรเพราะศุกร์ราหูเขาจะราระวังภัยหมายความว่าจะโดนฉกชิงหรือเขาอ่ะวิธีการเลือกที่ดีที่สุดจำไว้นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะคุณจะลงตัวแล้วคุณจะเอ่อ เขาเรียกว่าเหมาะสมที่สุดกับคุณเนี่ยก็คือคนที่มีตำหนินะครับถ้าไม่มีตำหนิคือไม่ใช่ นะครับไม่ไม่ไม่ใช่คู่คอไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อคู่นะครับไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อคู่นะที่เหมาะสมกับคุณในเวลานี้ที่พอจะประคับประคองกันไปได้หรือคบได้ระยะยาวสักนิดหนึ่งเนี่ย เพราะว่าดาวราหูเล็งลับมันเป็นพิธิบาทดวงแตกเนาะเพราะจากอริด้วยดังนั้นเนี่ยสร้างปัญหาแน่นอนดังนั้นเนี่ยรู้ไว้เลยว่าใครก็ช่างที่เข้ามาในตอนนี้เจ็บแน่นอนนะครับมีความสุขแบบเจ็บๆเจ็บๆแบบมีความสุขนะครับมันก็เลือกเอามันเขาเรียกทุกขลาภนะครับ เอ่อหรือไม่ก็แบบ เขามาทำให้เราหลงอ่ะแต่ว่าเขาก็มีมือที่สามหมายถึงว่าเราเป็นมือที่สาม โดยไม่รู้ตัวดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับกินน้ำใต้ศอกอะไรประทำนองนี้ครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าราหูจะอยู่ถึงเดือนพฤษภาคมอดทนอีกนิดนึงครับ นับเข้าดาวอีกประมาณสี่เดือนนะครับก็คือกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนาะเลยอีกสี่เดือนดังนั้นเนี่ยสี่เดือนความรักของเราจะดีแล้วแต่ถามว่าดีสุดไหมก็ไม่เพราะดาวเสาร์สลับที่กันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมีคำพยากรณ์ให้เอาเป็นว่าดีขึ้นกว่านี้แต่ไม่ได้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบว่า ดีไม่มีเสียนะไม่มีนะครับยังไม่มีนะคนกันเนี่ยรอไปอีกประมาณสัก สองปีครึ่งให้ดาวเสาร์ออกไปก่อนนะครับปรากฏว่าโอ้โหตั้งสองปีครึ่งเหรอเอ้า ก็มันดีขึ้นแต่ไม่ได้หมายถึงดีที่สุดก็แค่นั้นเองแต่จะหวังให้ดีที่สุดคืออีกสองปีครึ่งไม่ได้บอกว่ามันมันจะดีอีกสองปีครึ่งผมบอกว่าจะดีที่สุดอีกสองปีครึ่งเข้าใจไหมครับดีที่สุดอีกสองปีครึ่งแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ได้ดีเลยนะ เออเข้าใจไหมครับฟังดีๆ ทีนี้ เอ่อเราก็ระวังเรื่องมือที่สามนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเดือนแห่งความรักเนี้ยปีเนี้ยไม่ได้จะดีจะสวยงามอย่างที่เราคิดอย่างที่เราฝัน คือพูดง่ายๆว่าคนกันเนี่ยจะลุ่มหลง งม เขาเรียกอะไร เอ่อ ลุ่มหลงงงงวยแล้วกันเออลุ่มหลงงงงวยไปกับความรักในปีนี้เพราะคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ชอบคนที่ใช่และยิ่งดาวเกตเล็งละเอ่อกลุ่มรักเล็งราหูเนี่ย สุดๆไปเลยคือพูดง่ายว่า มันมันตรงกันข้ามกับความเป็นจริงมันไม่ได้นะ มันไม่จริงนะมันไม่ใช่นะ จำไว้นะครับบอกตัวเองว่ามันไม่จริงมันไม่ใช่ยกเว้นเป็นคนไม่เท่านั้นแล้วตรวจสอบดีๆไม่งั้นคุณจะมีปัญหาทีหลังแน่ๆเพราะว่าอาริมันเล่นงานโอเคนะ อ่ะดังนั้นเนี่ยวิธีการเลือกมีอย่างเดียวคือคนมีตำหนิเท่านั้นครับ ก็เอาเป็นว่า อ่าอย่าเพิ่งจริงจังกับความรักดีกว่าไปโฟกัสที่งานที่อะไรเงี้ยแล้วเกณฑ์คดีความก็ยังมีเพราะว่าปัตตนิเนี่ยก็หมายถึงคู่กรณีดาวพุธราหูก็คือคดีความเนาะดังนั้นก็ยังมีเกิดระวังเรื่องการเซ็นสัญญาการพูดการเจรจาการสื่อสารนั่นเองนะครับ ทำอะไรก็ รู้อยู่กับตัว ระวังอยู่ ให้มากๆนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ